สวัสดีครับ พบกับ TSP Newsroom นะครับ สรุปเรื่องราวข่าวกีฬาที่น่าสนใจในแต่ละวัน เอามาเล่าสู่กันฟังแบบสั้นๆนะครับ แต่ว่าได้ใจความ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ในวันเสาร์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ขึ้นมาอีกแล้วนะครับ เมื่อมีเกมที่มีการยิงประตูในช่วงนาทีท้ายหลังจากนาทีที่ เก้าสิบ ไปแล้วเนี่ย ถึง หก คู่ด้วยกันครับ จากทั้งหมด เจ็ด คู่นะครับ นี่เป็นสถิติที่ สูงที่สุดนะครับ และใน หก คู่ที่ว่านี้มีประตูเกิดขึ้นถึง แปด ประตู เป็นอันว่าฟุตบอลพรีเมียร์ลีก ต้องลุ้นกันจนเยี่ยวเหนียวนะครับ จนกระทั่งจบเกมกันเลยทีเดียว บางทีจบ เก้าสิบ นาทีไปแล้ว ก็ยังลุกจากที่นั่งไม่ได้ครับ เพราะว่าอาจจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้นะครับ เดี๋ยวสรุปให้ฟังนะครับว่ามีคู่ไหนกันบ้าง เอาเป็นว่า เจ็ด คู่ที่ว่านี้นะครับ มีเพียงคู่ Nottingham Forest กับ Sunderland เพียงคู่เดียวครับ ที่ถือว่าไม่เข้าพวกครับ เพราะว่ามีเกิดขึ้นประตูเดียวแล้วก็ยิงกันตั้งแต่ในครึ่งแรกครับ ส่วนที่เหลือทุกคู่ มีประเด็นให้พูดถึงกันทั้งนั้นครับ คู่ระหว่างเบรนท์ฟอร์ดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่นี้แข่งกันตั้งแต่ หกโมงครึ่งครับ เป็นคู่แรกเวลาที่อังกฤษก็เที่ยงครึ่งนะครับ ข้าวยังไม่ได้เรียงเม็ดเลยครับ ก็เตะบอลกันแล้ว ก็แมนยูแพ้ไปนะครับ จริงๆแล้ว น่าจะทำได้ดีกว่านั้นนะครับบรูโน่ เฟร์นันเดสได้จุดโทษ แต่ ยิงไปติดเซฟครับ ของคริมินเคเลเฮอร์ อดีตนายทวารสำรองของลิเวอร์พูลนะครับ ที่ย้ายมาเป็นตัวจริงกับเบรนท์ฟอร์ด แล้วก็ กลายเป็นตัวแสบที่ทำให้แมนยู ทำประตูไม่ได้ในลูกที่น่าจะได้ แล้วสุดท้าย พวกเขาก็มาโดนยิงประตูที่สามนะครับ ในนาทีที่ เก้าสิบบวกห้า จากแมทเทสเยนเซ่น เรียกว่าตายสนิทตอกตะปูปิดฝาโลงครับ เบรนท์ฟอร์ดชนะแมนยูไป สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับ ส่วนคู่เชลซีกับไบรตัน คู่นี้เจ้าถิ่นยิงขึ้นนำไปก่อนนะครับ แต่ว่าสุดท้าย ไบรตันมายิงไล่ ตีเสมอขึ้นนำและทิ้งขาดครับ คือ สอง ประตูสุดท้ายนะครับ เกิดขึ้นในนาทีที่ เก้าสิบบวกสอง และ เก้าสิบบวกสิบ จากเบรยานกรูด้าและเดนนี่เวลเบกครับ ไบรตันก็เลยบุกชนะเจ้าถิ่นไป สาม ประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนเกมที่เอราโรสนะครับ สนามของลีดส์ยูไนเต็ด ลีดส์จะชนะบอร์นมัธอยู่แล้ว แต่ว่าสุดท้ายก็ไปโดน ทีมเยือนตีเสมอเป็น สอง ประตูต่อสองนะครับ จากเอไลกรูปินะครับ นาทีที่ เก้าสิบบวกสาม ครับ ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ทีมนี้ ตอนนี้ กลับมาดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ เจอกับ น้องใหม่ที่เขาขึ้นขึ้นลงลง ระหว่างพรีเมียร์ลีกกับแชมเปี้ยนชิพนะครับ ก็คือเบอร์ลี่ แมนซิตี้กลับมาสวมบทผู้ร้ายใจทมิฬหินทชาติ เอาชนะเบอร์ลี่ไป ห้า ประตูต่อหนึ่ง และ สอง ประตูสุดท้ายก็มาเกิดขึ้นในช่วงหลังจากนาทีที่ เก้าสิบ ไปแล้วจากเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับก็คือนาทีที่ เก้าสิบ และ เก้าสิบบวกสาม คือนำเข้าไป สามหนึ่ง แล้วนะครับก็ยังไม่สาแก่ใจยังคงยิงต่อไปเรื่อยๆจนกว่าผู้ตัดสินจะเป่าหมดเวลานั่นแหละครับ ส่วนสเปอร์นะครับที่ ก็น่าจะตายคาเล้าไปแล้วนะครับแต่ว่าเจ้าปริญญานะครับพลาดที่ไปตั้งบอลให้วูฟยิงประตูขึ้นนำไปก่อนแต่ว่าสุดท้ายครับช่วงนาทีที่ เก้าสิบบวกสี่ ปริญญาก็ทำประตูตีเสมอแก้ตัวได้สำเร็จนะครับเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ และคู่ที่ลุ้นหนักที่สุดก็คือเกมระหว่างคริสตัลพาเลซพบกับลิเวอร์พูลครับ คู่นี้เจอกันมาแล้วนะครับใน คอมมูนิตี้ชิลด์ซึ่งเสมอกันไปสองประตูต่อสองแล้วพาเลซก็ ชนะจุดโทษนะครับหลังจากที่คว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพด้วยการเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้มาแล้วก็ยังมาได้ถ้วยไม่ใช่ถ้วยสิต้องเรียกว่าถาดนะครับถาดการกุศลคอมมูนิตี้ชิลด์ไปอีกหนึ่งใบครับ พอพอเกมนี้มาเจอกันในพรีเมียร์ลีกนะครับสองทีมนี้เป็นทีมที่ไม่แพ้ใครมาด้วยกันทั้งคู่ แต่ว่าพาเลซเนี่ยถ้านับรวมทั้งหมดนะครับสิบเจ็ดนัดนี่ยังไม่แพ้ใครตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วมาเลยนะครับสิบเจ็ดนัดยังไม่เคยแพ้ใครส่วนในฤดูกาลนี้ก็ยังไม่แพ้ครับ ทุกรายการนะครับทั้งในฟุตบอลลีกและก็ฟุตบอลถ้วย เช่นเดียวกับ ลิเวอร์พูลนี่นะครับแต่ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยห้านัดที่ผ่านมาชนะรวดทั้งหมดมีสิบห้าแต้มเต็มนะครับ แต่ว่าพอมาถึงเกมนี้ มันไม่ง่ายซะแล้วครับ คือแฟนลิเวอร์พูลเนี่ยมักจะพูดกันอยู่เสมอนะครับว่าโอ้ยกว่าจะชนะได้แต่ละทีทำไมจะต้องให้ลุ้นกันขนาดนี้คือมีอยู่แค่เกมเดียวนะครับที่ลิเวอร์พูลไม่ต้องลุ้นก็คือเกมเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้นั่นแหละครับ แต่ว่าเกมอื่นๆนะครับต้องมายิงกันในช่วงท้ายเกมตลอดครับ และเกมล่าสุดนะครับที่ลิเวอร์พูลไปเยือนเซลเฮิร์สปาร์ค พวกเขาก็ต้องมาเหนื่อยอีกเช่นเดิมนะครับในนาทีที่แปดสิบเจ็ดนะครับเฟเดริโก เคซ่าเปลี่ยนตัวลงมาแล้วก็ทำประตูตีเสมอให้กับลิเวอร์พูลได้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นช่วงท้ายเกมที่ มีคนเรียกกันว่านาทีบาปจะบาปหรือบุญก็ไม่รู้แหละครับแต่ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลทำทำแบบนี้ได้ประตูแบบนี้มาโดยตลอดจนกระทั่งเกมนี้นะครับที่ เป็นนาทีที่บาปแล้วนะครับเรียกว่านาทีบาปแล้วปรากฏว่าพาเลซบาปกว่าครับเพราะว่าพวกเขามาได้ประตูนาทีที่เก้าสิบบวกเจ็ดครับเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียหลุดเข้าไปยิง อย่างงามครับ ประตูชัยของพาเลซลูกนี้นะครับมีเรื่องให้ต้องพูดถึงครับเมื่ออาร์เน ชลอตออกมาบอกนะครับว่าจริงๆแล้วประตูนี้ มันไม่ควรจะเสียหรอก ปล่อยให้เอ็นเคเทียยืนโล่งโทงเทงอยู่อย่างนั้นได้ยังไง ชลอตบอกว่ามีนักเตะเกมรับคนหนึ่งนะครับที่ไม่ยืนในตำแหน่งของตัวเองแต่ว่าไปรอจังหวะเก็บบอลเพื่อที่จะสวนกลับ ชล็อตบอกว่ามันไม่มีความจำเป็นที่ต้องไปเล่นสวนกลับหรือว่า counter attack ในชั่วโมงนั้นเพราะมันจะจบเกมอยู่แล้ว ตัวเองพอไม่ได้สนใจตัวประกบไปรอเก็บบอลตกแต่บอลมันเลย พอลงไปถึง เอ็น เค ที เอ็น เค ที ก็เอาไปยิงเรียบร้อยครับลิเวอร์พูลแพ้ไปด้วยประตูนั้นครับ เราคิดว่าจะจบกันแค่นั้นแล้วนะครับปรากฏว่าในวันอาทิตย์เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกแล้วนะครับคดีแบบเดิมเลยนะครับก็คือการยิงประตูในช่วงทดเจ็บ เกมระหว่างนิวคาสเซิลกับอาร์เซนอลครับที่เซนต์เจมส์พาร์คนะครับ อาร์เซนอลน่าจะได้จุดโทษนะครับเมื่อนิกโป๊ปไปทำฟาวล์วิตอร์เยเคเรส ลูกนั้นใครๆเขาบอกว่าจุดโทษแล้วแต่ผู้ตัดสินขอไปเช็คอีกทีหนึ่ง ตอนที่บอกว่าไปเช็คอีกทีเนี่ยคนก็คิดว่าอ้าวไม่ใช่จุดโทษธรรมดาแต่จะเป็นจุดโทษใบแดงซะด้วย ปรากฏว่าพอไปเช็คกลายเป็นว่าไม่ได้จุดโทษซึ่งอันนี้นะครับ หลายคนก็มองต่างกันบางคนก็มองว่า เอ่อ เยเคเรส โดน หวดแน่นอนเพราะว่าเขาได้เขาถึงบอลก่อน แต่ บางคนก็บอกว่า จังหวะแรกหลบบอลไปก่อนแล้วก็จริงแต่ โป๊ปก็มาเล่นบอลเหมือนกันซึ่งแน่นอนนะครับว่าผู้ตัดสินมองแบบนั้น และถ้าให้เอาผู้ตัดสินคนอื่นมามองมาดูเคสนี้ ผู้ตัดสินเองก็ยังคงคิดไม่เหมือนกันอย่างที่เราเคยเห็นมาแล้วนะครับผู้ตัดสินคนหนึ่งคิดแบบนี้อีกคนหนึ่งก็คิดแบบนี้ดังนั้น ไม่น่าแปลกใจครับที่คนดูจะมีความเห็นแตกต่างกันไปครับแต่อย่างไรก็ตามอาร์เซนอลมาตีเสมอได้จากมิเกลเมริโน่นะครับตัวสำรองที่เปลี่ยนลงมาในช่วงท้ายเกมเขาหม่งประตูตีเสมอนาทีที่แปดสิบสี่ อาร์เซนอลก็โอเคครับ หายใจอื้ออ่ะ รอดละไม่น่าแพ้ แต่ว่า มาได้ประตูนาทีทดเจ็บจนได้ครับจากลูกเตะมุมที่เกเบรียลมากันเยสขึ้นไปหม่งนาทีที่เก้าสิบบวกหกทำให้คู่นี้อาร์เซนอลกลับมาแซงชนะเป็นสองประตูต่อหนึ่งครับ และทั้งสามประตูที่เกิดขึ้นในเกมนี้นะครับมาจากลูกหม่งทั้งนั้นถือว่าเป็นฟุตบอลชั้นสูงโดยแท้จริงครับ มาถึงข่าว gossip กันบ้างนะครับจากกาเซต้าเดโลสปอร์ตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกำลังให้ความสนใจ ดูซานวลาโฮวิชศูนย์หน้าเซอร์เบียของยูเวนตุสครับ จะซื้อมาให้ได้ในช่วงเดือนมกราคมครับส่วนทอล์กสปอร์ตนะครับรายงานว่าเบร์นาโดซิลวามิดฟิลด์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังพิจารณาที่จะย้ายไปอยู่กับ สโมสรในซาอุดิอาระเบียหลังจากที่สัญญาของเขาจะหมดลงในซัมเมอร์หน้าครับส่วนฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานว่าเจาเนเวสมิดฟิลด์โปรตุเกส กำลังเป็นเป้าหมายของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแต่เปเชต้นสังกัด คิดว่ายังไงก็ไม่ขายครับ อีกข่าวหนึ่งจากฟุตบอลอินไซเดอร์นะครับบอกว่าลิเวอร์พูลกำลังเล็งฮูเลียนอัลวาเรส มิดฟิลด์ของแอตเลติโกมาดริดนะครับที่คาดว่าจะมีค่าตัวถึง หนึ่งร้อย ล้านปอนด์อีกแล้วครับ ส่วนเรอัลมาดริดนะครับก็กำลังให้ความสนใจกับนักเตะเชลซีสองคนเลยครับก็คือเอนโซ เฟอร์นันเดสและมอยเชส ไคเซโดนะครับซึ่งสองคนนี้เนี่ยตอนที่เชลซีซื้อมาเนี่ยราคารวมกันถึง สองร้อยเจ็ด ล้านปอนด์นะครับอันนี้เป็นรายงานจาก ที บี อาร์ Football ครับ Talksport ยังมีอีกข่าวหนึ่งนะครับก็คือแกเรธ เซาเกตนะครับอดีตผู้จัดการทีมชาติอังกฤษตอนนี้เป็นหนึ่งในสามตัวเลือกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะเอามาทำหน้าที่แทนรูเบน อาโมริมหากสโมสรตัดสินใจปลดกุนซือคนนี้ออกครับ และปิดท้ายกันที่ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับที่บอกว่ามิลานกำลังเปิดเจรจาสัญญาใหม่กับ ฟิคาโย โทโมรินะครับกองหลังชาวอังกฤษ ที่ตอนนี้ได้รับความสนใจจากหลายสโมสรในอังกฤษครับ พรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่นะครับใน ที เอส พี Newsroom วันนี้สวัสดีครับ